สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาเบิ่งนาข้าวเนาะงามพี่น้องเพิ่นหว่านปุ๋ยแล้ว แล้วไป หาคันห่มก่อนฝนตกพี่น้อง แต่ละคันห่ม ฝนตก นาข้าวหวาน ยายแก้วพาไปเบิ่งนาข้าวหวานเนาะ ฝนมันตก ต้องกั้งห่มนี่ล่ะนาข้าวหวานอยู่หน้าร้าน ยายแก้วนี่ล่ะ งามเลยพี่น้อง นี่ไงนาข้าว สวยมากๆเลย งามบ่พี่น้อง ยายแก้วสิพาไปเบิ่งนาข้าว เพิ่นเฮ็ดถูกสูตรเพิ่นมีสูตรเพิ่นมีตำราเพิ่น เพิ่นว่ามีตำราหว่านเดือนใด ข้าวมันสิงามเพิ่นรู้จักเนาะเพิ่นว่าเพิ่นมีตำรา เพิ่นหว่านแล้วเพิ่นก็ เนี่ยเห็นบ่ ข้าวหว่านได้นี่พี่น้อง โอ้บ่หลายดอกข้าวนาเพิ่นประมาณ สามไร่ เนาะประมาณสามไร่เพิ่นว่า เนี่ย เพิ่นหว่านเอาซุปีเนาะเพิ่นหว่าน เพิ่นได้ข้าวเท่าใด ได้ประมาณ สี่สิบหรือห้าสิบนะ สี่สิบหรือห้าสิบสอบนี่ล่ะเพิ่นว่า หน้าสามไร่เนาะ ประมาณนี้เพิ่นว่า บ่ขาดบ่เกินนี่จักเทื่อเพิ่นว่า ถ้าปีใดมันแล้งก็สิประมาณ สี่สิบหกสอบเพิ่นว่า แตกกอแล้วเด้พี่น้องเขาเพิ่น เขาหว่านก็แตกกอเด้พี่น้องบ่ไปหาดำยากหว่านเอาโลดสบาย บ่ได้ตากฟ้าตากฝนยากเนาะ ยายแก้วบ่มีนาเด้อ <laughs> เป็นหยังจังบ่มีนาแต่ก่อนมีอยู่ <laughs> อันปลูกหญ้าให้งัวเนาะ ก็เลยบ่ได้อัน บ่ได้เฮ็ดนาพี่น้องนาโละเป็น โละเป็นแปลงหญ้า ยายแก้วซื้อข้าวกิโลกินเนาะ ซื้อข้าวกิโลกิน เอากินข้าวตลาดกินข้าวเจ๊ก <laughs> ข้าวเจ๊กเนาะ ปีนี้ยายแก้วสบายสุปียายแก้วเฮ็ดนาเนาะ ก็มีอยู่สองไร่อยู่ล็อกใน ยายแก้วไปหว่านหลานกมันเลยกินเบิดเนาะ เลยบ่ได้อันนั้นเลยบ่ได้เฮ็ดปีหน้าจั่งสิแก้มือใหม่พี่น้อง ปีหน้าจั่งสิแก้มือใหม่เฮ็ดใหม่นาอยู่สองไร่ เอาไว้ถ้าเฮ็ดกินเนาะ นาข้าวข้าวหวาน สวยสวยสวย เบิ่งหน้าหว่านแล้วก็สิพาย่าง ใน โซนนี้เนาะโซนนี้สิมีบ้านบ่หลายเนาะพี่น้องมัน มันเป็นทุ่งนานี่ สิพาย่างเบิ่งบ้านมัน บ้านก็มีหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก ประมาณเจ็ดแปดหลังนี่แหละแต่ว่าเพิ่นบ่ทันมาอยู่ประมาณสิบหลังแต่เพิ่นบ่ทันมาอยู่เนาะ ที่มาอยู่จริงๆก็แค่ แค่ ประมาณสี่ห้าหกหลังนี่ล่ะ เพิ่นมาสร้างไว้เพิ่นบ่ทันมาอยู่เพิ่นไปเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะ ไปทำงานกรุงเทพ เพิ่นมาสร้างไว้ซื่อๆเพิ่นบ่ทันมาอยู่ นี่ ทางนี้ก็นาข้าวคือกันนี่ทาง ทางนี้ก็นาข้าวนาข้าวหว่านเนาะนี่ โซนนี้ก็ข้าวหว่านคือกันพี่น้อง นี่โซนนี้ก็ข้าวหว่าน แต่เพิ่นหว่านรุ่นทงนั่นเนาะนี่ เพิ่นก็งามอยู่เพิ่นบ่ทันใส่ปุ๋ยอันนี้ เพิ่นบ่ทันใส่ปุ๋ย นี่ก็นะโซนนาข้าวหว่านฮะ อันนั้นเพิ่นเกี่ยวอิหยัง เพิ่นเกี่ยวหญ้าออกมั้งพี่น้อง เพิ่นตัดเพิ่นเฮ็ดนาตัดตัดข้าวเพิ่นเคยตัดเนาะ นี่งาม ตัวนี้ก็คือมีน้ำประปามาแล้วนี่เพิ่นต่อน้ำประปา อยู่นี่บ้านหลังหนึ่งเพิ่นมาสร้างเพิ่นมาอยู่แล้ว นี่ เพิ่นก็ มาอยู่ทุ่งอยู่ทาเพิ่นละล่ะพี่น้องนะ เพิ่นก็ปลูกกล้วยปลูกหยังบ่กล้าไปดอกย้านหมาหมาเพิ่นหลายนะ หลังนั้นก็อยู่แล้ว อยู่ หลังนั้นบ่ทันอยู่พี่น้องหลังนั้น มีบ้านที่บ่ทันอยู่ก็มีหนึ่งหลังสองหลัง มี มีสองหลังที่เพิ่นมาสร้างไว้เพิ่นบ่ทันมาอยู่เนาะ เพิ่นบ่ทันมาอยู่ ตัวนี้เพิ่นก็ถมดินไว้โดนแล้วเพิ่นบ่ทันมาสร้างเพราะว่าบ้านเพิ่นหลายหลังเนาะบ้านเพิ่นสามหลังพู้น เพิ่นบ่ทันมาสร้าง เพิ่นให้ลูกชายเพิ่นมาสร้างเนาะลูกชายเพิ่นทำงาน โรงบาลเนาะ เป็นเจ้าหน้าที่อยู่โรงบาล เนี่ยบ้านหลังนี้ แล้วยายแก้วสิพาเข้าไปเบิ่งเนาะเพิ่นสร้างแล้วแล้ว นะ แต่เพิ่นบ่ทันใส่ท่อทางเข้าบ้านเพิ่นเพิ่น นั่นไว้ซื่อๆ จากชมนาข้าวเราก็มาชมบ้านที่เพิ่นสร้างไว้เนาะ อยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งหลากหลายนี่เพิ่นถมดินไว้ พี่น้องเพิ่นถมดินไว้ นี่ ประมาณนี้เพิ่นเฮ็ดนะ นี่เพิ่นยกพื้นสูง ยกพื้นสูงเนาะเนาะ นี่ นี่บ้านเพิ่น งามบ่พี่น้องยายแก้วว่างามอยู่เด้อ ประตูบ้านก็งามเนาะ เฮ็ดได้สวย ลายมังกร ประตูเข้าบ้านเพิ่น แต่เพิ่นบ่ทันปูกระเบื้อง อันนี้ก็คือหน้าต่างเนาะ เพิ่นบ่ทันปูกระเบื้อง นี่ก็คือด้านข้าง นี่เพิ่นถมดินไว้เบิดแล้ว ด้านข้างบ้านเพิ่น นี่ด้านหลังเพิ่นบ่ทันเฮ็ดครัวพี่น้องบ่ทันมีครัว นี่คือด้านหลังเพิ่น ด้านหลังบ้านเนาะ บ่ทันมีครัวมีหยังดอกพี่น้อง เพิ่นสิปลูกอยู่ครัวก็ได้ โอ้ยต่อออกมานี่ก็หลังบักใหญ่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเพิ่นเนาะ ห้องน้ำเพิ่น เฮ็ดซ้ำซ่าซื่อๆเพิ่นบ่ทันอันนั้น เพิ่นบ่ทันเฮ็ด เป็นกิจจลักษณะเนาะ เพิ่นเฮ็ดพอได้อันนั้นซื่อๆพอได้อยู่ มันก็เป็นนาข้าวเนาะนี่นาข้าวหลังบ้านเพิ่น นี่แหละมีบ้านหลัง หลังนี้กับหลังนั่นบ่ทันมาอยู่ นอกนั้นเพิ่นก็มาอยู่เบิดแล้ว มีเพิ่นมาสร้างไว้ มาสร้างไว้ ยามเพิ่นพุ่นละ เพิ่นเลิกจ้างพุ่นละเพิ่นจั่งสิมาเพิ่นอายุยังน้อยเนาะ เพิ่นอายุยังน้อย ก็ถือว่าโอเคเพิ่นหาเงิน มาสร้างบ้าน ได้เนาะ สร้างบ้านไว้ ไป นี่ฮอดต้นเขามาเกิดตรงนี้สงสัยเพิ่นไปจกหน้าเขามาถมที่เนาะ ส้มบ้านแหละก็ไปหน้าเขาเนาะจะไปทางนี่ทางคือไปบ้านยายแก้วเนาะ อันนั้นก็เป็นต้นเพกาเนาะ ต้นเพกา สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย